เราก็มาอยู่กับสมาชิกคนที่ เจ็ดนะคะ เราพลาดไปแล้วด้วยนะคะ โอ้ my god โคตรเล็กเลยอะ อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Demo เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับสมาชิกคนที่ เจ็ดนะคะ เอิ่มก็เพราะว่าวันนี้นะคะไลบาลูเนี่ยจะมาอยู่ในแก๊งบูลลี่นั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นไลบาลูที่เป็นลุคใหม่แล้วก็เป็นตัวตนใหม่ด้วยนะคะ แต่เอ๊ถ้าปอลองสังเกตดีๆนะคะ รู้สึกว่าร่างกายของตัวเราเนี่ยมันจะดูเล็กลงหรือเปล่า ก็ดูนี่สิคะเพื่อนๆ เอวของน้องนะคะโคตรเล็กเลยอะนี่ค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูไลบาลุนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าน้องเนี่ยเอวเล็กจริงหรือเปล่านะคะ นี่ไงนี่ไง สวัสดีค่ะไลบารุโห ดูสิคนละคนเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเราเนี่ยกับตัวเขานะคะ ขนาดเนี่ยต่างกันมากๆเลยนะคะ ไลบารุตัวจริงเนี่ยจะมีความตัวใหญ่กว่า แล้วก็จะมีหน้าอกที่ตูมกว่าด้วยนะคะ แต่ว่าสีผิวของเขาแล้วก็ของเราเนี่ยอืมปอว่าของเราเนี่ยดูดีกว่านะคะ นี่ไลบารุทำไมตัวเธอเนี่ยถึงได้เหลืองขนาดนี้ล่ะคะ ถ้าเรามองดูดีๆนะคะ สีผิวของนางเนี่ยค่อนข้างเหลืองเลยนะคะ แตกต่างกับโอซานะนะคะทุกคน เออหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไลบาลูตายไปแล้วหรือเปล่า ถึงได้มีสีผิวที่เหลืองขนาดนี้นะคะ ดูสิขนาดสีผิวของโอซานะเนี่ยยังปกติเลยนะคะ ปอจะมาหาทางกำจัดเจ้าไลบาลูกันนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวปอจะมารีวิวนะคะไลบาลูก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเขามีอะไรที่แปลกใหม่บ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มจากที่ทรงผมของตัวเราเลยนะคะ ทรงผมของตัวเราเนี่ยก็คือจะเป็นทรงเก่าค่ะ แต่ว่าสีผมนะคะจะไม่เหมือนเดิมนะคะ และเราก็มีผ้าผูกเอวด้วยนะคะ เป็นลายเดียวกับโอซานะเลยนะคะ เพียงแค่ว่าของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองเท่านั้นนะคะ และก็นี่เลยค่ะ ในการทำท่าทางของตัวละครนะคะ คือจะแปลกใหม่นะคะ ซึ่งปอก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ นี่ไลบาลูเธอกลายเป็นสาวเรียบร้อยแล้วก็อ่อนหวานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้อดูสิเหมือนเขาเนี่ยกำลังทำท่าหวาดกลัวอะไรสักอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องกำจัดเจ้าไลบาลุใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยต้องการเป็นไลบาลุแค่คนเดียวในโรงเรียนนะคะ และที่สำคัญนะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในแก๊งบูลลี่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอซานะก็จะต้องอยู่ตัวคนเดียวค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเดินสายอื่นแล้วนะคะฉันน่ะนะจะไม่ยอมเป็นเบเธออีกแล้วค่ะอืมแต่ปอไม่รู้ว่าปอจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะในการกำจัดเจ้าไรบาลุนะคะเพราะว่านางเนี่ยก็ ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่กำจัดยากมากๆเลยนะคะในการกำจัดครั้งนี้นะคะเราต้องใช้วิธีที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างเสี่ยงเลยนะคะเดี๋ยวนะตอนนี้คือฉันต้องการไขควงค่ะเราต้องการไขควงนะคะเพื่อนำมาไขให้ปลั๊กไฟเนี่ยมันเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะเดี๋ยวนะปอชอบลืมนะคะว่าไขควงอยู่ไหนอืมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละนี่ไงเจอแล้วฮ่าฮ่าไขควงของไรบาลุปึ๊บเอิมถ้าปอซื้อขนมมาให้นางกินตรงนี้ใช่ไหมคะนางก็จะวิ่งมากินน้ำบริเวณแถวแถวนี้ซึ่งก็มันค่อนข้างลำบากเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะมันมีคนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวปอคงต้องลองให้ผู้ชายคนนี้นะคะเดินผ่านไปก่อนนะคะนี่เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเฮ้อโอ้โห มาค่ะทำการต่อสายไฟเลยนะคะปึ๊บ อ้าวไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนปอหยิบผิดเหรอเนี่ยโอ้โห ปอไปหยิบรีโมทมาทำไมวะจะหยิบปลั๊กไฟแต่หยิบผิดค่ะหยิบรีโมทมาทำไม <laughs> โอ้ยประสาทจะกินไปเร็วไปเร็วแต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเราได้ทำการหยุดเวลาไว้แล้วนะคะทุกคน ไอคนนี้ก็แบบว่าเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ โอเคค่ะทีนี้ปอก็ทำให้น้ำนะคะมันรั่วแล้วค่ะแล้วก็ปอจะใช้ไขควงอืมอ่าเรียบร้อยค่ะอันนี้ปอไม่แน่ใจว่าเราต้องกดสวิตช์ไฟหรือว่าต้องโยนแบตเตอรี่นะคะแต่คิดว่าน่า น่าจะต้องกดไฟตรงนี้หรือเปล่างั้นเพื่อความชัวร์นะคะปอขอวิ่งมาเอาแบตเตอรี่แล้วกันนะคะกันไว้เผื่อพลาดค่ะ นี่เลยนี่เลยสิ่งที่เราต้องมีนะคะแล้วก็ปอเนี่ยจะต้องขึ้นมาเอาขนมหนึ่งห่อนะคะเนี่ยเดี๋ยวพอเราทำภารกิจนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราค่อยมาแนะนำตัวกับคนในแก๊งเรานะคะปึ๊บ โอ้ยดูสินี่ฉันเนี่ยจะต้องลงทุนเสียเงินสองเหรียญนะคะเพื่อซื้อขนมให้หล่อนกินอาจจะคุ้มอยู่ก็ได้ค่ะเอิมโอซานะกินไหม ดูสิปึ๊บ ปอว่านางน่าจะกินนะคะเฮ้ยนางกินด้วยอ่ะโหแปลว่าเธอเนี่ยนะก็น่าจะเป็นคนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยวใช่ไหมล่ะดูสิกินใหญ่เลยนะคะ เฮ้อเอาล่ะเฮ้ยนางไปไหนอะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเฮ้ยถูกต้องทำแบบนั้นเนี่ยแหละเฮ้ยเฮ้ย เออทุกคนปอทำช้าไปอะเราพลาดไปแล้วด้วยนะคะ นี่แน่กินขนมไหมคะไลบารุอ๋อได้สิคะกำลังหิวเลยนะคะโอ้ยเชื่อค่ะเชื่อค่ะว่าเธอเนี่ยนะหิวจริงๆนะคะมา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 ตอนนี้แหละค่ะทุกคนเออเรียบร้อย <laughs> เออ เออเออเออลาก่อนนะจ๊ะเจ้าไลบาลุที่นี้นะคะก็จะมีไลบาลุแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะไปดีกว่าไปหาออสนะของเรากันดีกว่านะคะนี่เพื่อนฉันมาแล้วนะเธอไม่ต้องรอไลบาลุคนนั้นแล้วนะเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีแค่ฉันและก็เธอน่ะ ล้อเล่น ฉันน่ะนะจะไปอยู่แก๊งใหม่ของฉันจ้ะก็คือแก๊งบูลลี่นะคะเฮ้ยเพื่อนหวัดดี นี่ฉันเองน่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยเข้ามาอยู่ในแก๊งของเธอแล้วนะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยเราก็ลืมหัวเราะเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าถ้าหัวเราะของตัวเราเนี่ยจะเป็นยังไง เฮ้ยดูสิ โอ้ my god สุดยอด ฮ่าฮ่าให้มันได้แบบนี้สิคะทุกคน ก็คือเป็นท่าหัวเราะของแก๊งบูลลี่เลยนะคะโหยดูสิทำมาเป็นหน้าแอ๊บแบ๊วว่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเธอนี่มันร้ายมากๆเลยนะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วค่ะ เหมือนจะมีคนกำลังเจอศพของไลบารุเลยนะคะ ไปดูกันไปดูกัน นี่ไงนี่ไง พวกเขาเนี่ยกำลังหวาดกลัวกันเลยนะคะฮ่าฮ่าฮ่า ฮือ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 อ่ะก็กลับมาหาเจ้าโอซานะนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเราเนี่ยจะอยู่ในแก๊งบูลลี่นะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกับโอซานะตลอดเวลานะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมารีวิวไลบาลุในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะผมบ๊ายบาย
No, it can't be.
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน